คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับเมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์ไปหลังจากที่มีประชุมแกนนำพรรคร่วมวันนี้ประชุมครม.ก็เปิดเผยอีกนะครับแต่ว่าคุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยวเตรียมช่วงสัปดาห์หน้าจะลงพื้นที่เกาะกูดจังหวัดตราดแล้วล่ะเพื่อจะไปสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่หลังจากมีประเด็นจนทำให้ในพื้นที่ยังเกิดความสับสนทำให้เกิดความกังวลว่าจะเสียเกาะกูดไปจริงๆหรือไม่
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นหรือ
เราเชื่อมั่นอยู่แล้วไม่ต้องสร้างเกาะกูดเป็นของไทย
ก็
ครับแต่ว่าก็ ถ้ามันมีประเด็นแล้วก็เราก็ไปดูไปให้ให้กำลังใจชาวบ้าน ไปดู ก็ยังไม่เคยไปเหมือนกัน
ก็ไปสัปดาห์หน้า
นะ ก็ถือโอกาสไปดูไปตรวจราชการ ไปดูความเป็นอยู่ ของ ประชาชนครับ
ครับต้องเร่งลงไปสร้างความเชื่อมั่นนะคุณหมิวท่านผู้ชมนะครับถ้าจำกันได้สัปดาห์ที่ผ่านมามีข้อมูลทั้งกองทัพเรือนะครับผู้บัญชาการทหารเรือก็ลงพื้นที่ไปตรวจตราไปเยี่ยมทั้งจังหวัดตราดแล้วก็ไปที่ในพื้นที่เพื่อจะไปสร้างความมั่นใจแล้วก็ย้ำย้ำนี่คือย้ำให้คนไทยด้วยกันฟังว่าเกาะกูดเป็นของไทย
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไม่มีและก็ทหารเรือยืนยันที่จะปกป้องอธิปไตยของประเทศทุกตารางนิ้วแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ